จากการตรวจเช็คนะฮะสำหรับ Ranger เกียร์ manual คันนี้ที่มาด้วยปัญหาเรื่องคลัตช์จมนะคาดว่าจะเป็นในส่วนของตัว ปั๊มข้างล่างมันแตกนะมันเลยทำให้ขาคลัตช์นะจมหายไปเลยที่รู้เพราะว่าเนี่ยให้สังเกตตรงหน้าหัวหมูเกียร์นะฮะเห็นไหมว่ามันมีคราบน้ำมันนะฮะมีคราบน้ำมันออกมาปกติแล้วปั๊มคลัตช์มันจะอยู่ตรงกลางของหน้าหัวหมูเกียร์นี่แหละ เวลามันแตกน้ำมันคลัตช์มันก็จะรั่วไหลออกมาแล้วมันก็ซึมออกมาตรงใต้ของ หัวหมูเกียร์แบบนี้นะถึงรู้ได้ว่าน่าจะเป็นที่ตัวปั๊มคลัตช์ล่างมันแตกนะฮะคือมันมีรอยให้เห็นคลัตช์มันถึงได้จมหายลงไปเลยนะฮะจมหายลงไปเลยนะครับผม นะเคสนี้ก็คือต้องยกเกียร์ลงมาเพื่อทำการเปลี่ยนในส่วนของตัวแม่ปั๊มคลัตช์ล่างนะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะที่ต้องเปลี่ยนก็คือนี่ นะฮะตัวถ่วงเพลากลาง ขาดนะแกว่งเรียบร้อยแล้วมีเสียงดังแล้วนี่ เขาเรียกตัวถ่วงเพลากลางหรือตัว balance เพลานะที่มันจะจ่ออยู่ด้านท้ายเกียร์กับตัว เพลากลางนะฮะเนี่ย แตกเรียบร้อยแล้วนะ เสียงดังเลยนะครับคันนี้ก็จะเปลี่ยนในส่วนของตัวถ่วงเพลากลางหรือตัว balance เพลาด้วยนะครับผมนะ เดี๋ยวก็รอทำการ ยกเกียร์ลงมานะเพื่อเปลี่ยนในส่วนของตัว แม่ปั๊มคลัตช์ล่างนะและนี่ก็คือในส่วนของอะไหล่นะ ในส่วนของอะไหล่ อันนี้ก็คือในส่วนของแม่ปั๊มคลัตช์ล่างนะฮะแม่ปั๊มคลัตช์ล่างหน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้นะอันนี้อะไหล่แท้ศูนย์ฟอร์ดนะครับผม และอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวถ่วงเพลากลางนะ นี่ของใหม่มันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะของใหม่ก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้ก็เป็นอะไหล่แท้ศูนย์ฟอร์ดเหมือนกันนะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวน้ำมันเบรกที่เราจะต้องทำการไล่ตัวน้ำมันคลัตช์นะน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์ก็คือน้ำมันเบรกเนี่ยแหละฮะก็คือเดี๋ยวเราต้องยกเกียร์ลงมานะ ยกเกียร์ลงมา เปลี่ยนในส่วนของปั๊มคลัตช์นี้ให้เสร็จนะแล้วก็ประกอบเกียร์เข้าไปแล้วถึงจะทำการไล่ในส่วนของตัว น้ำมัน คลัตช์ใหม่นะไล่ในส่วนของตัวน้ำมันคลัตช์ใหม่นะครับผม แล้วก็ไอตัววาล์วก็อย่างที่แจ้งไปแล้วว่าได้ทำการถอดออกไปแล้วนี่คือวาล์วตัวนี้ วาล์วตัวนี้นะวาล์วตัวนี้ที่มันจะอยู่ในห้องเครื่องนะอยู่บริเวณด้านท้ายเครื่องเองวาล์วมันเป็นเหมือนวาล์วกัก แรงดันอะไรสักอย่างแต่ ไม่มีถอดออกได้นะคลัตช์ก็ยังใช้งานได้เป็นปกติเหมือนเดิมนะฮะ แต่ถ้ามันอยู่ในรถแล้วเกิดมันแตกขึ้นมาก็จะทำให้คลัตช์จมคลัตช์หายแล้วก็เข้าเกียร์ไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดไอ้วาล์วตัวนี้มันแตกมันเป็นพลาสติกนะฮะมันแตกได้นะมันแตกง่ายนะฮะสามารถถอดทิ้งได้เลยนะฮะถอดทิ้งได้เลยไม่มีผลอะไรต่อการทำงานของคลัตช์นะฮะแต่ในของคันเนี้ยกรณีเนี้ยคือไอ้ตัวแม่ปั๊มคลัตช์ล่างเขาแตกนะมันก็เลยทำให้ คลัตช์มันจมนะฮะตามที่เราเห็นว่ามีคราบน้ำมันคลัตช์อยู่ที่ตรงหน้าหัวหมูเกียร์นี้นะครับผมแต่คันนี้เราก็จะถอดให้ไปเลยนะฮะไอ้แบบ